สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาล ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้ ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะหน้าที่ 19 สนทนาจากภาพเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้แล้วระบายสี เพื่อนๆมาช่วยกันนับ ผลส้มว่ามีกี่ผลแล้วชูนิ้วตามจำนวนนับด้วยนะคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะส้มมีกี่ผลคะ 1 2 3 4ชูนิ้วพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 มี4ผล 1 2 3 4 ส้มมีทั้งหมด4ผล ส่วนประกอบของต้นไม้ได้แก่ลำต้นนะคะ ผล ใบไม้กิ่งไม้ นี่แหละค่ะนี่คือส่วนประกอบของต้นไม้นั่นเองก็จะมีอยู่4ส่วนหลักๆนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักส่วนประกอบของต้นไม้เสร็จแล้วเราก็ระบายสีรูปภาพด้วยนะคะให้สวยงาม ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอ่านคัด A ถึง Z ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ 31 ค่ะ โยงเส้นจากตัวอักษรนะคะมาหาคำศัพท์และภาพที่สัมพันธ์กันแล้วระบายสี O นะคะ เราก็จะต้องโยงมาหานกฮูกนะคะ O เอานกฮูก ก็มาหาตัว O ก่อนใช่ไหมคะเสร็จแล้วมาหานกฮูก ต่อไป P พีกหมูก็มาหาตัว P ก่อน เสร็จแล้วก็โยงมาหารูปภาพหมู นะคะ แบบนี้ค่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะระบายสีรูปภาพหมู กับนกฮูกค่ะลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะสำหรับใบงานกิจกรรมศิลปะของเราวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมใบงานรูปภาพดอกไม้ขึ้นมานะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพดอกไม้จำตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะเด็กๆอยากระบายสีเป็นรูปสีอะไรก็ระบายตามจินตนาการเลยนะคะอันนี้คุณครูระบายมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างค่ะ เด็กๆจะทำหลากสีแบบคุณครูก็ได้นะคะ มีให้ครบทุกสีเลยสวยงามแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ